เออเอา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 โอ้ยโดดออกเลย
มันบักกับปูตื่น
เออ โดดออกมันครึ่งต่อครึ่งหมดแล้ว
ออกไหลเลย
เออออกหลายอยู่ อีปูติดอีกต่างหากไปเลยโอ้ย
ไปดูดู
โดนโดนแล้วก่อนนี่มาโดนหลายบาทเลยสติมา
มันท่านได้เรียนสิ
ลองมาเบิ่ง
เมื่อวานก็ได้กินมือรวด
บรรยากาศยกสะดุ้งแล้ววันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลมหนาวดี
ของ
มันรอดแดดรอดแดด
มาแดด
อืม
แดดมาแล้วล่ะ
น้ำขึ้นแล้วไม่ลองเลย บ่ถึกแต่ว่าพ่อได้กินอยู่บ่
เราไปกินเยอะเลยเยอะ
นี่ มันบ่ได้เป็นพกเนาะ
เป็นพวกนี้ก็เต้นนะ
อืม
โดนเต้นเพื่อนนึง ไปดุ้งกับหัวแต่ก็คืออยู่โตมันบ่ขาตื่นมาใหม่
เออ
ตัวมันเหลาอีก
เอานั่นๆมาแล้วเห็นบ่นะ อืม
เสียง
ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมตัวนั้นเนาะ สิมาอยู่ป่ามันส่งลม
มันเป็นกระตือขึ้นเนี่ย
อืม
ขึ้นก็มานะ โอ้ยน้ำขาด
เออ โอ้นั่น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  นั่นนั่น เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มถึกป่าแล้วเนาะ แต่ว่าป่าอยู่หม้องนี้มันโดดดีมันเป็นตาถ่าย
บรรยากาศไปไหนสิ
เออ ลางเที่ยเจ้าของมาบ่ายเนาะเบิ่งเบิ่ง
สายน้ำดีเลย คือเรียน
อืมมันโดนมาเที่ยเนาะ
เกียบก็ดีแต่
ดุงใหญ่กระโดดแล้วปลา
อืม
คันจะคันจะดุงใหญ่ถึกจะดุงน้อยก็สิถึก
มันสิไหลล้น
เออ
บ่แม่นเนาะ
ฝนตกแล้ว
มันก็ได้เต้น
ป่าเซาเรียนแล้ว หนึ่งเห็นแดดหนึ่งกำลังสิมาป่าก็ได้ ฝนมาแล้วว่าซั่น นิดเลย เอ้าอืมก็บอก อันตัวเดียว
ไอ้ตัวมันสวีทเดียวนิดเดียว
<laughs>
เขาของแข็งไง
ก็บ่ได้
ไอ้ตัวมันทัน
อืม ส่วนมากสิบ่มีปลาใหญ่หรอกมีแต่ปลาน้อยๆเลย
จะมาเสียวเส้นหาเส้น
เออ
นั่นลงเนาะ
อันนี้จักเส้นแล้วนะ
เส้นเจ็ด
เส้นเจ็ด
มันอยู่เนี่ยสิบโมงเก้าโมงไหนน้องสาวมาอยู่ ไหนอ่อนต่อ
โอ้นั่นนั่น เห็นเงียบเงียบเห็นเงียบเงียบ มาแล้วลงมาแล้ว
เอามันอย่าง กินไปยัง รู้สึกถูกผู้ชาย
มันถือแล้วยกรถนี่สิลบเอาดอก
ก็ตัดตา
อืม
บอก
มาสองตัวยังตัวหนึ่ง
ก็มาเป็นโมเนาะ
เออมันมาอยู่มันมาบ่ฮอด
คือมันกระจานกันวะ
เออ
ต่างนี่ไง
โอ้ปลาถือฝนดินละ ปลาในถุง แดดมาแล้วพี่น้องมันรุ่นปลา ปลาพ่อแดดสิมาบ่ปลา
โคพี่ๆเนี่ยก็บอก ตัดว่า
แดดมาแล้วแต่ว่าปลาบ่ทันมา
เอออาจจะบ้านโน้นสะอาดบ้านเขาโตหรือตี
ใช่ทุ่งผล เออ อาจจะบ้านอื่นจังซี่ โอ้ย
เอาพวก
โอ้โอ้
มันก็เป็นสูงไงเนาะ
โอ้ดูดอก จับมาทัน
โอ้ปลาตัวเอาไง
หลายตัวใหญ่ว่าบอกไหม
เออเอามันนี่ปลาไม่สูงไงด้วยนะ ปลาไม่สูงเอาหน่อย มามาถึงหมู
อืมมาแล้วมาแล้วปลาเริ่มมาแล้วครับ
จะไทยบ่หรอว่างั้น
ปลาอยู่ เอาเอาเอา
ว่าบ่มีกับเป็นร้อยโดดนี่
มาแบบเงียบๆ
อยากตั้งใจมันก็ได้
เออ
ยกยกยกน้ำมันเลย
อืมอืมอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะได้หลายอยู่มั้ง โง่หลายตัวเลยหลายตัว ลงไปไม่สัก โดนมาทีหนึ่ง ก็พอได้เก็บอยู่ อันยกแบบพอได้เลยขี้ขัน ถ้าเริ่มถึงเนี่ยแล้วเราก็
สามสี่เที่ยมาได้ส่ำนี้ยังใครเนาะ
เออ เริ่มถึงเนี่ยแล้วถึงพ่อแดด
ก็ได้มาแล้วนี่ล่ะ
มาเดี๋ยวนี้จะหยุดบ่ฮอดเที่ยงดอกคันบ่นั่น
โอ้ บ่ฮอดดอก มันขาดอีกจั่งสิฮอด
มันบ่นี่เนาะ
ขาดอยู่ไปยกไปเรื่อยๆหาเส้น
เอานั่นนั่นนั่น
เด้เด้เด้
เออย่อบ่
จมดูดูบ่เหอมันจั่งสิถือ
ยกเล่นๆนี่
ออกเกียร์ไปแล้ว
เต้นดีโพด
อัน ถุงปุ๋ยแห้งจั่งสิมาเอาไปนำ
เอา
นั่งยกเอา
เอาหัวเขียงก็เป็น
นี่เห็นกันนั่งยก
แล้วยางเลาะละ เขาก็คือ
โอ้ยออก
ออก
ออกเกียร์นั่นอย่างเดียว
ออกอยู่อ่ะออกอยู่
ออก เอาสองตัวสามตัว
นี่มันเปื่อยลงทางนั้นเด้ ธรรมดาบ่ได้ว่าเก็บซ้ำนี้เด้เนาะ
อืม สะดุ้งใหญ่แม่เราสะดุ้งใหญ่ <laughs> มันถือ แป๊กแตกแป๊กแป๊ก โดด มิจิลี มาหนึ่งตัว
เส้นปาก
จวดจวดจากบาทนึงเอาเอาตัวเราตัวนึง
ของของของ
ยังมีสองตัว
ของตัวก็น้อยหน่อยจะสิรอดจะสิไปจะสิอยู่ สะดุ้งเส้นเจ็ด
สองตัวตัวนะ เอาไม่ต้อง เอาเบิ่งบรรยากาศสำนี หายเรียกแล้ว